ทำให้มันตื่นนะ
ตื่นแล้ว ตื่น แกจับฉันมาทำไมเนี่ย ฉันถามว่าจับฉันมาทำไม ฉันไม่ทำอะไรให้พวกแก ฮะ เพื่ออะไรแกทำเพื่ออะไร
หยุดพูดให้กูหัวเราะแป๊บหนึ่ง นะ
ฉันไม่ทำอะไรให้แกวะแกจับคนผิดแล้วฮะไม่ใช่ฉันหรอก
โอ้ยลงส้นด้วย
นี่อะไรอ่ะฮะ แกต้องการอะไรอ่ะ นี่อย่าเดี๋ยวสิวขึ้นเอามือออกไป คันทั้งหน้าเลย
ไอ้นี่ปากดี
แจ๊ดอย่าให้ถึงมือมันเลยพี่จัดการอย่าเลยพี่ ไอ้แจ๊ดจะทำอะไรกูขอละ
พูดกันดีๆไม่รู้เรื่องแกมันรนหาที่
เราไม่เคยมีเรื่องเราไม่เคยบาดหมางกันมาโอ้โห น้องทำอย่างนี้เพื่ออะไร อุ้ย น้องน้องน้อง น้องน้อง โอ้ยไอ้หนู โอ้ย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 โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้ยเลวชั่วเอ้ย ปุ้งเลยนี่ดีกว่านี่ต้องให้กูทรมาน
เป็นไง
เฮ้ย
ไอ้เศรษฐีหนุ่ม ทีนี้แกจะให้ความร่วมมือกับฉันได้หรือยัง
โอ้ย
อะไรกันเนี่ย
ไอ้นี่ถึงตาย ถึงตายแน่
เฮ้ย โอ้ยโอ้ย
โอ้โหใช้รถลากเลยเหรอ
โอ้ยนี่ เฮ้ยเอาไปไหนฮะ
สตาร์ทก่อนก็สตาร์ทก่อน โอ้โห โอ้โหสตาร์ท
อ่า
โอ้โห
โอ้ย
โอ้ย
หน้าแดงเลย โอ้ ขอบใจ นี่ถ้ามึงไม่หยุดขากูหลุดแน่
แกจะยอมหรือยัง
โอ้ยหนักเลยอันนี้หนักมาก
ไม่นะ
โอ้โหอย่าทำอย่างนั้นเลย
โอ้ย อะไรอีกเนี่ย โอ้ย
โอ้
โอ้ยอะไร โอ้ยนี่อะไร แก้วหูแตกแล้วมั้งน่ะโอ้
ซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.